ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ irasubhost.com นะครับ ก็ ซอร์สโค้ดสำหรับวันนี้นะครับที่จะมีมาขายนะครับ ก็ เป็นซอร์สโค้ด แนวดำเนินตามเนื้อเรื่องนะครับผมก็คือวิ่งตามเนื้อเรื่องถ้าใครเคยเล่นเกมแนว พาลาดิน หรือว่า เกมแนวนั้นนะฮะแนวพาลาดินแนว Seven Hero นะครับ ก็จะเป็นแนวนั้นนะครับ แต่เป็น 3D นะครับผม ทีนี้ เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์นะ เซิร์ฟเวอร์จะเป็น เซิร์ฟเวอร์ Windows นะครับ Windows Server นะครับผม ให้ดูภาพตัวอย่างนะครับผม แล้วก็ ตัวเกมตัวนี้นะครับ ก็จะมี ไฟล์เอกสารนะครับ แล้วก็ไฟล์ PDF นะครับ ให้ด้วยนะครับสำหรับ คนที่ต้องการนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ <coughs> ไฟล์เกมนะครับ ไฟล์เกมนะสคริปต์นะครับ ไม่มีติด DLL นะครับผมก็ แก้ไขได้ทุกสคริปต์นะครับ แล้วก็ สามารถ สร้าง 64 บิตได้นะครับ หรือว่าสอบถามเราได้นะฮะสำหรับคนที่ ซื้อไปนะครับ แล้วก็เรื่องของการ เปลี่ยนตัวละคร reskin ต่างๆนะครับ <coughs> นำไป แก้ไขได้นะครับ ก็เสียไฟล์เสียงครบนะครับผม แล้วก็แอนิเมชันทุกอย่างครบนะฮะพร้อมสมบูรณ์แบบนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างนะ อันนี้เป็น Camera นะครับผมก็จะเป็น ตัว Animation Camera นะครับ ทุกอย่างครบนะฮะในนี้นะ โอเค เดี๋ยว จะเสียเวลาไปกว่านี้ เดี๋ยวเราลอง test ตัวเกมเลยแล้วกันนะครับ <coughs> ตัวนี้เนี่ยผมขอเกริ่นก่อน test แล้วกัน เป็นตัวเกมนะฮะที่ภาพสวยมากๆนะครับ ภาพสวยมากๆ เกมหนึ่งเลย นะฮะ แล้วก็ตัว UI เนี่ย มีแอนิเมชันเยอะมากๆนะครับ ผมถือว่า ตัวซอร์สโค้ดตัวนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ดีมากๆ เหมาะกับการไปเปลี่ยนสภาพเกม reskin นะฮะ แล้วก็เหมาะกับการเปิดให้บริการมากๆเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะฮะ โอเคนะครับผมก็ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอใส่ ID ก่อนนะครับ โอเค ระบบมันจะเป็นการสมัคร auto นะครับผม โอเค ผมเคยมี Irasubhost แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลอง test นะครับ แล้วก็ ระบบการควบคุมของเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แอนิเมชันนะครับ ต่างๆนานาเนี่ย ใช้ระบบ Navigation นะครับ ในตัว Unity Engine 100% นะครับ แล้วก็ cutscene ต่างๆ เนี่ย ก็นำไปแก้ไขได้อย่างง่ายดายนะฮะ จะไม่ใช่เป็น cutscene script นะครับ ก็สามารถนำไปแก้ไขได้นะฮะ จะเป็น cutscene แบบรูปแบบนี้นะครับ Waypoint ต่างๆนะฮะ ซึ่งก็ถ้าใคร ไม่ได้ประมาณว่าไม่ได้สายอ่านโค้ดนะครับ ก็สามารถนำไปแก้ไขแบบ ลากวางจับวางได้นะครับ <coughs> ภายในตัวเกมนะครับ จะสอนนะฮะให้เราเดินก่อนนะครับ แล้วก็ การบังคับ ตัวเกมนะครับ จะมี2รูปแบบนะฮะ ก็คือ เดี๋ยวมันให้มันสอนก่อนนะครับ ก็คือมันจะให้สอนเราใช้ Ultimate นะครับ ในการ ใช้ skill นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น cutscene นะครับ จะสังเกตได้ว่า cutscene ไปตาม way ต่างๆนะครับผม ระบบแนะนำบอสนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่แบบกระโดดนะครับ ก็คือทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถใช้ทักษะของตัวเองได้ อย่างง่ายๆนะครับทำให้เกมเนี่ยเพิ่มความสนุก ไปได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ speed ตรงนี้นิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอธิบาย ระบบเกมด้านในอีกนะครับ ก็ มีการสรุป EXP นะครับผม สรุป item นะครับ แล้วก็ ฝึกสอนนะฮะเบื้องต้นเนี่ย จะครบมากๆนะครับ <coughs> ภายในระบบนะฮะ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ อันนี้คือ หน้า เมนูนะครับ ตัวเกมนะฮะ จะไม่ใช่ 2D แต่อย่างใดนะครับ แต่จะเป็น 3 มิติ 100% นะฮะ source code ตัวนี้นะครับ TList นะฮะ จริงๆอ่ะมันเป็น source code ที่ ถูกสร้างมาผลิตมาปี 2018 นะครับผม แต่ว่าณปีนั้นนะครับ ณปีนั้นนะ ตัวซอร์สโค้ดตัวนี้นะครับ ก็คือ เปิดให้บริการปี 2018 แต่ว่าถูกเริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้น object ต่างๆ เนี่ย เริ่มต้นโปรเจกต์ต่างๆ นะครับ มาตั้งแต่ปี 2016 2015 นะฮะ มันทำให้ Engine ตัวสร้างพัฒนาเนี่ย มัน TLID ค่อนข้างสูง สำหรับการทดสอบเกมในปีนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้เนี่ยสำหรับในยุคนี้นะครับ มือถือทุกมือถือนะฮะ run ภาพสวยอย่างนี้ได้ 100% แน่นอนนะฮะ เพราะว่าในปีนั้นๆนะครับ มันติดปัญหาเรื่องของมือถือเนี่ย ยังไม่สามารถ render ภาพระดับนี้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะ ในปีนี้นะ ถือว่า สวยมากแล้วก็ TLID ไม่ถึงแสนนะครับ นั่นหมายความว่ามือถือทุกรุ่นนะฮะ ไม่ว่ารุ่นราคา 2-3 พันเนี่ย ก็สามารถเล่นได้นะฮะ ด้วยภาพระดับนี้นะครับผม เดี๋ยวผม นะ map เนี่ยก็จะมี การนำทางเราให้ไป ตาม path ของเกมนะครับ เส้นทางของเกม อันนี้ก็คือ คุณภาพ map นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าคุณภาพ map สวยมากๆนะฮะ ต้นไม้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัว object ต่างๆนะครับ ถือว่าเป็น object แยกนะครับ ไม่ได้ถูกทำมาเป็นแบบ3D Max นะครับ แล้ว Import Map มา นั่นหมายความว่านะฮะ อันนี้นั่นหมายความว่านะ หมายความว่าถ้าสำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจที่จะ อยากได้ map เฉยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวสร้างมาเนี่ย ไม่ได้สร้าง Import 3D Max นะครับ นั่นหมายความว่าสามารถไปสร้างสรรค์ map ตัวเองได้อย่าง 100% แน่นอนนะครับ ก็คือเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่สร้างสรรค์อะไรได้ ง่ายนะฮะ ที่สำคัญมันไม่ lag แน่นอนนะครับ TLID ไม่สูงนะฮะ นี่คือส่วนสำคัญของเกมมือถือนะครับ บางคนว่าเอ้ยเกมมือถือเนี่ย ภาพสวยเนี่ย อย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันจะต้องเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับ แสงเงาถือว่าสวยมากๆนะครับ เอฟเฟกต์เลือดต่างๆนะฮะ แอนิเมชันต่างๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถูกสร้างมาโดย TLID เนี่ยยังไม่ถึง 200,000 นะครับ แล้วก็ ดาวคอเนี่ย200แค่260เองนะครับ ผม ไปต่อเรื่อยๆนะครับ ตาม ระบบเกมนะครับ ตัวละครทุกตัวนะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ตามสั่งนะฮะก็คือสามารถกระโดดหนีให้ตัวละครแท้งหรือว่าตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ย <coughs> ตีจากระยะไกลนะครับ ต่างๆนะฮะทำให้ตัวเกมเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ หรือว่าผู้เล่นเนี่ย มีการฝึกทักษะมากขึ้นนะครับ ก็จะแตกต่างจากเกม Open World นะฮะ เพราะว่าเกมพวกนี้จะเน้นไปที่ทักษะของผู้เล่นนะครับ โอเค เราก็ข้าม cutscene อะไรไปนะครับ cutscene มีเยอะมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ cutscene ไม่ใช่วิดีโอนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเปลี่ยนเจ้าตัวโมเดลนะครับ โมเดลที่คุณเปลี่ยนมาเนี่ย ก็จะเป็นไปตาม cutscene เลยนะครับ ก็คือหมายความว่า อันนี้คือระบบสุ่มของนะครับ จะสังเกตได้ว่า UI ต่างๆนะครับ กว่าจะสุ่มได้เนี่ยก็มี ลูกเล่นนะครับ หรือว่าแอนิเมชันนะครับ สวยงามมากๆนะฮะ เราจะได้ตัวละครใหม่มานะครับ แต่เท่าที่คุณเห็นอยู่นะครับ ก็คือ map แต่ละ map เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะฮะที่ผมเล่นมาแต่เมื่อกี้นะฮะแล้ว map แต่ละ map เนี่ยมีความละเอียดสูงมากนะครับ สูงขนาดที่เรียกว่าผมเห็นแล้วอ่ะค่อนข้างคมมากๆนะครับ สำหรับเกมมือถือ แต่ไม่น่าเชื่อว่า tier list จะอยู่ที่ระดับ 80,000 อยู่นะครับ ในระหว่างเล่น นะครับผม ถือว่าซอร์สโค้ดตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างเหมาะ มากนะครับ อันนี้ผมเหมาะมากนะ บอกไว้ก่อนในเรื่องของการสร้างกำไรหรือว่า ค่อนข้างเป็นซอร์สโค้ดแบบเกมแบบพิมพ์นิยมนะครับ ก็คือเปิดยังไงเนี่ย มีผู้ใช้งานอยากจะเล่นแน่นอนนะฮะ ระบบเนี่ยมีอัปเกรดนะครับ อัปเกรดเนี่ยมีอัปเกรดหลายแบบนะครับ อัปเกรด skill นะครับ skill ก็มีหลายคลาสเหมือนกันนะครับ แล้วก็อัปเกรดปราณต่างๆนะครับ ก็คือ status ของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ซึ่งตัวละครเนี่ย ก็มีหลายตัวมากๆนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย ของคุณเนี่ยได้สุ่มนะครับ เพื่อสร้างกำไรนะครับ ก็คือตัวละครยิ่งเยอะยิ่งดี นะครับ แล้วก็ระบบ tag team นะครับ หรือว่าตัวละครเป็นทีมนะฮะ แล้วก็ อันนี้คือที่สำคัญเลยนะครับ ระบบนี้ก็เป็นระบบอาวุธนะครับ ก็คืออาวุธเฉพาะตัวละครเนี่ย จะทำให้คนเนี่ยอยากสุ่มนะครับ อยากสุ่มอาวุธชิ้นชิ้นหนึ่งเพื่อมาใช้กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะสร้างกำไรให้คุณได้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะฮะระบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบปราณนะครับ อันนี้ต่างๆนะฮะก็คือตีบวกมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้เกิดออร่าในตัวละครนะครับ แล้วก็แน่นอนระบบ PVP ทุกอย่างครบแน่นอนนะครับ อันนี้ผมให้ดูความสวยงามนะครับ อันนี้ก็เติมเงินนะครับต่างๆนะครับ แพ็กเกจเติมเงินต่างๆเนี่ยมันมีครบพร้อมแล้วแน่นอนนะครับ VIP 0นะครับ แล้วก็ระบบ พื้นหลังนะครับ หมายความว่าระบบเกี่ยวกับแอดมิน GM เลยครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าระบบเอเจนซี่นะก็คือสำหรับ พนักงานที่ต้องการที่จะ add ลูกค้า นะครับ add เงินให้ลูกค้านะฮะ มีครบแน่นอนนะครับ อันนี้ครบหมดนะครับ ก็ ระบบเพื่อนนะครับลิงก์นะฮะอันนี้ก็สามารถนำไป SDK เองกับ Facebook Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมแนะนำทุกระบบตรงนี้ก็ น่าจะครบแล้วนะครับ อันนี้คือระบบ Inventory นะครับ Inventory เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ไอเทมต่างๆนะครับ ที่ได้มาหรือว่าสุ่มได้มาหรือว่า drop นะครับ เป็นการทำ quest ต่างๆนานานะฮะ ก็จะ เยอะแยะนะครับ แล้วก็เปิดเลเวล12 มันมีที่ยังไม่ได้เปิดอีกเยอะนะครับ ระบบสุ่มนะครับ ก็สุ่มได้ถึงหลายรูปแบบนะฮะ ก็คือสุ่มชุดสุ่มอาวุธ สุ่มตัวละครนะครับ นั่นหมายความว่า ก็จะทำให้ มีสิทธิ์ที่จะได้รายได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ VIP นะครับ มียาวจนถึง VIP 14 เลยนะครับ ก็ไปเพิ่มได้เหมือนกัน อันนี้มันก็ ไม่เป็นไรนะครับ ระบบกิจกรรมนะครับ หรือ login รายวันมีครบ เอาง่ายๆนะ ถ้าเป็น Exclusive Source Code เนี่ย ทุกระบบเนี่ย จะ ครบมากๆอยู่แล้วนะครับ หมายความว่าระบบเอเจนซี่พื้นหลังระบบ <coughs> ที่เหมาะสำหรับการเปิดให้บริการนะครับ เพื่อสร้างรายได้นะครับ ระบบโปรโมท ระบบเกี่ยวกับการชวนคนนะครับ โปรโมท หรือว่า ตัวระบบ เกี่ยวกับกองทุนต่างๆ ที่สามารถทำให้ส่งเสริมการขายนะครับ Market ต่างๆนะครับ ก็จะมีครบให้อยู่แล้วนะฮะใน Exclusive Source Code อยู่แล้วนะครับ ระบบ Ranking นะครับ ระบบต่อสู้อะไรต่างๆ มีครบนะครับ ถือว่าครบมากๆนะครับ แล้วก็นี่จะให้ดูรายละเอียด map นะครับ ลองคิดดูนะครับ map 93,400 ทีลิตนะครับ หรือว่า poly นะ แต่ว่าเราขยายไปใกล้ๆเนี่ย ก็ยังคง รายละเอียดชัดเจนอยู่นะครับ นั่นหมายความว่า แบบเนี่ย แม้แต่เป็นแบบเมนูนะครับ แต่เขาก็สร้างมาอย่างสวยงามนะครับ เมืองต่างๆนะฮะ คุณสามารถนั้นไป แก้ไขหรือว่าไม่จำเป็นต้องแก้ไขเลยก็ยังได้นะครับ โอเคสำหรับ source code นี้ก็ จบแค่นี้นะฮะ เรื่องของ Preview Source Code นะครับ ส่วนเรื่องของภายในรายละเอียดต่างๆ เนี่ย สามารถติดต่อได้นะฮะ